สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูสุคนครับสวัสดี FC ทุกท่านครับผม สวัสดีตอนเย็นๆครับตอนนี้ทีมงานเฮากะ มาอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษแล้วครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้ ไปลงงานให้กับหมอลำเรื่องต่อกรทำนอง ขอนแก่นครับไอ อีสานออนซอนศิลป์นะครับสอดแจงจางป้านะครับเก็บของแล้วก็เดินทางมาที่ ไอ อำเภออุทุมพรพิสัยครับนะครับเพื่อมาพัก เพราะว่างานเสมีงานอยู่นี่อยู่วันที่21ครับผมก็เลยบ่ได้กลับอุบลราชธานี ก็เลยมาจอดอยู่ที่วัด วัด ที่เมือง งานครับวัดที่เขาจะลงงานวันที่21ครับผม นะครับทีมงานก็มานอนพักที่นี่ครับผม พักประมาณมื้อนี้แล้วก็มื้ออื่นก็สิไปลงเวทีวันที่10วันที่21ก็เป็นมื้องานครับลำซิ่ง โจสกลินเนาะครับเนาะ ก็เลยว่าจ้าง เวทีเครื่องเสียงเฮานะครับ ทีมงานก็มาอาศัยนอนอยู่วัดครับผมนี่ครับ กินง่ายอยู่ง่ายครับกับทีมงานเรา นะครับมีรถคันหนึงก็ต้องเดินออก ไปตลาดครับซื้ออาหารการกินครับ เพราะว่าบ้านเจ้าภาพก็อยู่ใกล้ๆนะครับแต่ว่าก็ต้องไปมื้ออื่นนะครับไปลงเวทีมื้ออื่นครับ ก็ขออาศัยวัดเพิ่นไปก่อนครับทีมงาน ไปอุบลก็เดินทางไกลสิกลับมาเปลืองน้ำมันรถเนาะครับเนาะก็เลยมาอาศัยอยู่ที่วัดครับผม ครับทีมงานเรากินง่ายอยู่ง่ายครับ นะครับ หมองอยู่หมองนอนครับ น้ำมันรถมองล่างเอาครับผมนอนข้างรถข้างล่าเอาครับผม ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับเด้อที่ติดตามชมคลิปสันซ่ามาโดยตลอดครับเมื่อคืนนี้ก็สอดแจ้งแจ้งป้างนะครับมา2 มื้อ ช่วงนี้มีแต่งานหมอลำหมู่ลำเรื่องครับผมนะครับใครสนใจติดต่อได้ครับอุบลสันต์ซาวด์1997ครับผม กับทีมงานออนตัว2อุบลสันต์ซาวด์นะครับ พาทีมงานมาตั้งแต่วันที่11ครับตอนนี้ก็วันที่19แล้วครับ นะครับมีงานอีกวันที่21อยู่ที่อุทุมพรพิสัย22อยู่ที่เขื่องในแล้วก็24อยู่พุ่นพนาอำเภอพนาวัดพะเหลานะครับเนาะ อำนาจเจริญนะครับเด้อพ่อครับนะครับวัดจันทศิลป์กับเอมภัสราสมจิตบัวทองพุ่นนะครับวงเพิ่น นะครับมื้อนี้ก็ได้ที่หม่องพักซอกก็เป็นวัดวาอารามนะครับ ที่พัก นะครับ เพิ่นไก่ทีมงานเฮามาพักอยู่ได้สบายนะครับก็ ใส่น้ำใส่ไฟ ตามสบายแต่กะทีมงานเฮาก็ไปทำบุญอยู่ครับไปทำบุญคือเอาเงินไป นะครับทำบุญนะครับหยอดลงตู้ทำบุญ ค่าน้ำค่าไฟเนาะครับเนาะ นะครับขอบคุณ นะครับวัดขอบคุณทางวัดครับที่ให้ครับทีมงานได้พักผ่อนนะครับมีห้องน้ำ ท่าใส่เนาะครับเนาะ เมื่อคืนนี้ สอดแจ้งบางเมื่อยครับ6 โมง 6 โมงครึ่งครับเลิกเนาะครับเนาะโอ้ยคนหลายครับครับอยู่ที่สุรินทร์เนาะครับเนาะ มาก็มาพักผ่อนกันที่วัดนี่ครับนอนกันพักผ่อนกัน บางส่วนก็ไปหาอาหารครับผม ครับผม นะครับ จะได้กับฝากนะครับอุบลสันต์ซาวด์ 1997 ครับนี่นะ อุบลสันต์ซาวด์นะครับ บริการเวทีเครื่องเสียงรถแห่ นะครับ ภาพยนตร์นะครับเนาะเครื่องปั่นไฟครับ ที่จ้างหมอหลองหมอลำวงไรก็ติดต่อมากับท่านอาจารย์สายัณต์ ทองสวัสดิ์นะครับเด้อ จากนั้นก็ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ